ปาโกสตูดิโอบันทาครับพี่น้องครับ เอา กำลังสิเข้าบ้านแล้ว กำลังสิเข้าบ้านกันแล้วพี่น้อง
มาพี่น้อง มามามาพี่น้อง
เป็นยังไง
เครื่องไลฟ์สดเครื่องไทยคลิปเอาพี่น้องเอ้ยเอา ใช้ทายหรือยัง
ตัวเลขมันหมุนบ่ล่ะตัวเลขมันแลนบ่ล่ะ
แดนอยู่
บ่แลนก็กดที่ล่ะ
แดนอยู่ไง อ่ะพี่น้อง ตอนนี้เจองัวค่ะพี่น้อง อ่ะ รถไทยรัฐบ่แซงนะรถไทยรัฐ รถไทยรัฐ
รถไทยรัฐบ่ยอมแซงเอาคลิปอย่างเดียวโคตรเบิ่งเทื่อละ7,000 8,000สุดยอดอีหลีครับช่องใหม่ยอมรับอีหลีครับ
เอาพี่น้อง
ช่องพ่อใหญ่โก้คนเบิ่งเทื่อละ600 700
กำลังสิเข้าหน้างานแล้วค่ะพี่น้อง ไปด้วยกัน
เอาไปใส่ละช่องเสียรัฐคือบ่เห็นน่ะบ่แม่นแซงไปล่ะ
บ่มีนะรถไทยรัฐ มีแต่สามคัน
โอ้รถลิฟต์เบิ่งรถลิฟต์คิดว่าเป็นรถไทยรัฐ
เรือ รีบว่าเป็นรถไทยรัฐ โอ้ อ่ะพี่น้อง ว่าอยู่รถไทยรัฐ
ขยับออกไกลๆกันแน่ไลฟ์สดกับกล้องอะขยับออกไกลๆกัน
ไทยรัฐเราบ่มาน้ำหมู่ปานนี้นะเนาะ
ฮอดแล้วบ้านนี้น่ะ
คุณปูนาสวัสดีครับแม่ ทิมเอาคุณปูนากับแก๊งเดียวกันกับแม่ทิม อ่ะ บ่แม่นรถไทยรัฐไปดักขาอยู่หน้าพุ่นล่ะ สามคันนี่เพิ่นจอดกินข้าวเด้ อ่ะ116ท่านผู้ชมค่ะ74ไลค์แล้วค่ะพี่น้อง ไปนำกันพี่น้อง
บ่ต้องหลงทางดอกมีรถพาไปละบัดนี้ นอกจากเขาสิทิ่มลงสวนกันแค่นั้นละบัดนี้
บ่มีหลงมีแต่กาย
ออกไปบ้านค่ายบ่ไกลตัวนี่20กว่ากิโลแค่นั้น ออกไปจตุรัสบ่ไกล
เขาโค้งทางก็ดีอยู่เด้ล่ะพี่น้องเนาะ
สิแม่นบ้าน วัดบ้านกูนี่สิแม่น มีเจดีย์นำบ่น้อคันจำบ่ผิด เขาเส้นบ้านค่ายไปได้แม่นบ่จำบ่ค่อยได้
ตอนนี้ ทางไปบันค่ายแล้วพี่น้อง
บ้านนั้นจัดงาน ทางเวทีลานเป็นลานปูนเป็นลานคอนกรีต
อ่ะ73ท่านผู้ชมค่ะตอนนี้
เห็นท่อนไม้หลายๆ วัดเพิ่นวัดใหญ่เด้แต่ว่าเล่นอยู่หน้าวัดวัดเดียวกันบ่จังเดินไปฮอดจังสิอ๋อบ่แค่นั้นว่า บ่ได้เล่นอยู่ในเดินวัด เล่นอยู่ข้างวัด แต่ว่าหังโอ้หานค้าหานขาหลายคันแม่
แม่ปูนา
นวัดบ้านที่เคยไปเล่นปีกายเด้
อืม
ปีนั้น
อ่ะ
รถคอนวอย ไปส้นกันกับรถหยังไปถอยไปส้นหยังกันกับรถหยังสักอย่างอะรถตู้มันชนกันอยู่ตอนนั้น
อ่ะพี่น้อง
หมู่ว่าสิวัดเดียวกันบ่
ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง ตอนนี้เหลือ37ท่านผู้ชมค่ะ
อ่า
ลายังน้อย
คลื่นบ่เสถียร
น่าจะแม่นขึ้นไปแล้วบ่
คลื่นบ่เสถียร
ขึ้นแสดงว่าคนออกก็ออกไปแล้วเพราะว่าบ่หันมันหมุนติ้วๆอยู่
มันหมุนแม่นบ่
แม่น
มันขึ้นมาแล้วบ่ล่ะ
บ่ฮู้ติล่ะ
เออก็แล้วไปก็ถ่ายคลิปไป ถ่ายคลิปไปเอาคลิปแทน
เหลือ29ท่านผู้ชมแสดงว่าไม่ได้
คอมเมนต์บ่ขึ้นก็แสดงว่ามันหลุดมันนั่นไปแล้ว
เออคอมเมนต์ก็บ่
ฮอดแล้ว
พี่น้องฮอดแล้วบ้านดอนกูค่ะพี่น้อง
บ้านดอน
ถึงบ้านดอนกูแล้ว
แสดงบ่มีคลื่นเด้อแถวนี้เด้อ ดีจะได้ถ่ายคลิปไว้ทัน อย่าเด้อพ่อใหญ่
อ่ะ
อย่าสิว่าข่อยเด้อ
เลี้ยว เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายค่ะพี่น้องค่ะ ทีมงานเลี้ยวไปแล้ว เพิ่นมีป้ายบอกนำนะพี่น้อง
นี่ นี่เลี้ยวเขาไปนี่นี่ จำได้แล้วเลี้ยวเขาไปนี่
แคบๆนี่พี่น้อง ได้บ่ล่ะพ่อใหญ่
ได้แล้ว
อืม
ได้อยู่แล้ว
ได้แล้วพี่น้องเบิ่งทางก่อน
ท่วมอยู่
มาใส่ห่าง โค้งมาก่อน เอาหาไก่หาไก่ มาได้ ไปแล้วพี่น้อง แคบแล้วพี่น้องเลย
แคบแคบแคบ คลิปนี้สิยาวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเจ้าหน้าที่ล่ะใช่
6 นาที กำลังจะเข้าวัดแล้วค่ะพี่น้อง ทางเข้าวัดเรา
ห้านค้าห้านขาย แม่นแล้วแต่ว่ามื้อนั้นมาคนละเส้นมื้อนั้นมาทางบ้านค่าย
แคบบ่
เนี่ยจำได้แล้ววัดเนี่ย แต่ว่าบ่ได้เล่นในวัดนะ นี่คือเขาไปในวัดวะแม่นบ่
รถหกล้อเขาก็เข้าไปในวัดอยู่แต่ว่ารถบัสนี่ติล่ะ
รถบัสบ่เข้าไปก็บ่ได้ก็ออกมาแล้ว
คือก็สิได้ออกมาแต่สิได้ออกมาทางใดล่ะมัน
อ๋อเล่นในวัดล่ะ
พ่อแม่พี่น้อง
เล่นในวัด
ที่ได้บูชาผ้าไตรดอกไม้เทียนแผ่นทองมาแล้วนะครับ
พี่น้อง ว่างเด้อพ่อใหญ่
ลงในแผ่นทอง นะครับแล้วก็เอาไปนะครับเนาะ วาง
ว่าน่าจะได้จอดแถวเมรุว่าซั่น
ลูกนิมิตลูกเอกที่อยู่ใน อุโบสถนะครับต่อจากนั้นก็มาปิดทอง
จอด ทางเมียนผมจำได้แล้ววัด
ด้านทิศตะวันออกนะครับ
จำได้แล้วว่าซั่น
จำได้แล้ว
นะครับแล้วก็
อ้าวคุณมาหอดสามคัน
อาคเน
คุณทางคุณบ่
พูดเฮาจอดข้างเมรุ
อาคเนนะครับแล้วก็มาทิศ
หลังเมรุพุ่น ในป่าพุ่น
ได้บูรพาอาคเนทักษิณนะครับ
พี่น้อง
ปัจฉิมปายัพ
รถบัสต้องเข้าเมรุ
วันนี้คือขวางเหรอวะ
เพราะฉะนั้น
เออไปก่อนเฮา
คุณพ่อคุณแม่นะครับที่ได้เดินทางมาร่วม ทำบุญนะครับในการฉลองอุโบสถของวัดบ้านดอนกูนะครับของเราทางพี่น้องนะครับชาว
ไปจังได๋มาจะได้ชัชวาลเศร้า บ่ออกมาซั่นบ่
พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับ
พี่น้อง
พี่ แถวเมรุพี่
พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมา
ถอยเขาบ่
พี่น้องคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ